ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เฌอปรางได้ป๊อกกี้มาใหม่
ว้า มันจีสวยจังเลยนะ หอมด้วยอ่ะ
ว้าวอืม
ดูสิหอม
อืม
หอมดีหอมจังเลยนะ
อืม
หอมค่ะ วันนี้ปังมารีวิวอะไรนะ
เมื่อกี้ค่ะ
ว้าว
นี่เอาปังกินอะไรคะ
ปังกินอะไรคะ
ปัง ปังกินอะไรคะ
นี่ค่ะ
ป๊อกกี้สีอะไรคะ
สีชมพูรสสตรอเบอรี่ กินเสร็จแล้วต้องแปรงฟันด้วยนะคะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมาก ดูฝาดูปาก ว้าว อร่อยมาก วันนี้เฌอปรางมารีวิวป๊อกกี้ ป๊อกกี้รสอะไรเนี่ย รสสตรอเบอรี่ ไหนแม่ดูฟันสิ เฮ้ย ดูสิ กินแต่ขนม เฮ้ย
ต้องแปรงฟัน
กินขนมเสร็จแล้วต้องแปรงฟันด้วยนะคะ เด็กๆ รู้ไหมคะ
ดูตังปังเลยอะฮะ
ไม่ โอ้ยัง ไม่งั้นฟันจะเป็นแบบนี้นะคะ ไหนยิ้มสิ อ้ายฟันดำ
เดี๋ยวปังกินเสร็จปังก็ไปแปรงฟันนะลูก
ฟันผุนี่ แต่กินเสร็จแล้วต้องแปรงฟันนะคะ อืม อร่อยมาก
ฟันผุมีหนอนเต็มปากไหม
มีแมง มีแมง
มีแมงเต็มปากไหม
แมงกินฟัน
อืม
แต่ก่อน
อร่อยไหมคะ
เวลาเราถ่ายกันเยอะๆจะเห็นนะ จะเห็นผ้าสีชมพู เห็นไหมคะ ผ้าสีชมพู อันนี้เป็นผ้าเน่าน้อง <laughs> ติดผ้าเน่า <laughs> มีผ้าเน่าอยู่หนึ่งพื้น
ไม่ยอมซัก
เด็กๆ เด็กๆ จะมีตุ๊กตาเนาะพ่อเนาะ จะมีเป็นพวกตุ๊กตาที่ติดตุ๊กตา ติดผ้าอย่างเงี้ย จะมีของเขาประจำตัวเขาอะ หนึ่งชิ้นหนึ่งอัน อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
อือหือ อร่อยมาก ก็ยังไม่ทิ้งฮูลาฮูปนะ ยังมีฮูลาฮูปนี่นั่งในวงฮูลาฮูปอยู่เลย <laughs>
ซ้อมฮูลาฮุปอยู่
ซ้อมฮูลาฮูปสองอันสองอันเฌอปรางทำได้แล้วนะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวใหม่เนาะให้เพื่อนๆได้ดูว่าเฌอปรางเล่นสองอันได้แล้ว อาเฌอปราง ฝากกดไลค์กดแชร์ Cherprang TV ด้วยนะคะ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ไหนเฌอปรางพูดสิ
สวัสดีค่ะ
ทำไมเสียงใหญ่จังฮ่อ
สวัสดีค่ะ เออ
เอออ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
ทางนี้เพื่อนอยู่ทางนี้
เพื่อนอยู่ทางนี้ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ
เจอกันใหม่นะโอเคค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เออ
ไปสี
ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ